ตอนนี้กำลังปิดร้านนะครับกำลังปิดร้าน ปิดร้านนะครับกำลังปิดร้านงานเสร็จวันนี้ผ่านไปอีกวันหนึ่ง
วันนี้ ขายดีใช่ไหมลูกค้าเยอะ
ก็เรื่อยๆครับเรื่อยๆครับ ก็ขายได้เรื่อยๆ
คิวเป็นตำแหน่งอะไรครับตรงนี้
เป็นเป็นตำแหน่งเอ่อ manager ครับ
ที่อะไรบ้างครับ
มีหน้าที่ก็ดูแลร้านทั่วไปมีอะไรเงี้ยครับ
คิวอยู่อังกฤษมากี่ปีแล้วนะครับ
เอ่อนี่ผมอยู่อังกฤษมา สิบกว่าปีแล้วครับ
สิบปีมาปีอะไรจำได้ไหม
ปีสองพันแปดสองพันเก้าครับ
ตอนอยู่เมืองไทยเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
เอ่ออยู่ ผมอยู่โคราชครับ
อ๋ออยู่โคราชอำเภออะไรเอ่ย
อำเภอเมืองยางครับ
คิวเป็นสัญชาติอังกฤษแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ผมมีเป็น British citizen ครับ ก็คือมีพาสปอร์ตอังกฤษมีสองพาสปอร์ตมีพาสปอร์ตอังกฤษพาสปอร์ตไทยครับ
อยู่อังกฤษมานานอย่างนี้จำความรู้สึกแรกตอนมาอังกฤษได้ไหม
ครับผม ความรู้สึกแรกครับ มาถึงปุ๊บก็หนาวเลยครับ
ตอนแรกๆภาษาเป็นไงบ้าง
ภาษาครับ งูงูปลาปลาเลยครับ ฟังไม่รู้เรื่องครับ
แล้วทำไงตอนที่เราไปโรงเรียนตอนแรก
ครับ มันก็จะมี dictionary ไอ้ talking dict ไอ้ที่มันเป็นเครื่องอะ
อ่าฮะ
เครื่องสเด็จไฟฟ้า
ครับ
มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ โกโกวาที่หนูอยากใส่ โกโกวาคิมิซึนี่ดา
การมาทำงานที่นี่นะครับทำมากี่ปีแล้วครับ
ผมทำงานให้บริษัทนี้มาเจ็ดปีแล้วครับ
เริ่มที่แรกสาขานี้เลยไหม
สาขานอตติงแฮมครับ
นอตติงแฮม
นอตติงแฮมมาเจ็ดปี
แล้วเขาก็ให้
สบายใจครับ
แล้วสาขา นอตติงแฮมทำงานนอตติงแฮมไปห้าปีแล้วย้ายไปคุมที่ยอร์กปีหนึ่งเป็นหกปีแล้วก็มาที่นี่
อ่าฮะ ครับ
อีกห้าเดือนก็เจ็ดปีครับ
ผมอยากให้คนไทยทุกคนสบายใจนะครับ
เออ
อ่าแล้วทำงานหนักแบบนี้รายได้พอจะเปิดเผยได้ไหมครับ
ถ้าเกิดตีเป็นเงินไทยก็ถ้าเกิดเป็นเงินไทยนะ ก็เดือนละเกินเดือนละแสนครับ
เกินเดือนละแสน
เกินครับ ครับก็มีเงินเก็บซื้อบงซื้อบ้านครับ
มีแฟนยังครับตอนนี้มีแฟนยัง
ตอนนี้นะครับ เอ่อมีอยู่สองตัวครับที่บ้าน ตัวสิบเจ็ดนิ้วกับตัวยี่สิบเอ็ดนิ้วครับจริงไม่มีแฟนครับยังไม่มีแฟน
ไม่มีแฟน
ใช้ชีวิต
โสดเหมือนกันเหรอครับผมก็โสดนะครับตอนนี้รูปหล่อเลย
ใช้ชีวิตใช้ชีวิตใช้ชีวิตความโสดให้มันสุดไปก่อนครับ
อ่า
โอ้โหเพิ่งโดนทิ้งมาไม่ใช่เหรอสองเดือนแล้ว
ครับ
เคลียร์ชีวิตก่อนครับเคลียร์ชีวิตก่อน
คลิปคลิปมันจะจบยากมากคลิปนี้
ครับผม ครับ
ก็ enjoy นะกับการทำงานที่นี่
ครับก็ enjoy enjoy ครับก็มีแต่คนบ้าๆบอๆทำงานด้วยกันมันก็
เฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าเอาผมไปเกี่ยวข้อง
ทำให้ผมบ้าๆบอๆไปด้วยครับ
พี่น้องคนไทยอยู่ด้วยกัน
นะนะ อย่าเอาผมไปเกี่ยวข้อง
ครับเหมือนพี่น้องคนไทยครับ
ไทยรักกัน
สบายใจ
คนไทยรักกันครับ
คนไทยโอ้แต่
สบายใจครับ
โดยโดย
โอ้ตอนนี้เกลียดคนไทยมากเลย
โดยโดยเฉพาะผู้หญิงครับรักผู้หญิงมากครับ ถ้าเกิด
ถ้าผู้หญิงขายสดนะครับที่อยากมาที่นี่ครับถ้าคน
ผู้หญิงโสดคนไหนติดต่อ ไอจี ผมได้นะครับไอจีผมเอาฝากผมใส่ ไอ จี ด้วยนะ
ขายนะครับ
ครับผมเดี๋ยวจะขึ้นช่วยให้กำลังใจคนไทยในต่างแดน
คนไทยต่างแดนก็ ก็ใครที่ยังมีงานทำอยู่ก็ตั้งใจทำงานกันดีๆครับเพราะงานมันไม่ได้หาง่ายๆครับช่วงนี้ก็ ตั้งใจทำงานให้มันเต็มที่ขอเป็นกำลังใจให้นะครับขอเป็นกำลังใจให้นะครับ ถ้าเกิดใครผ่านมา Newcastle ก็ฝากมาอุดหนุนร้านผมด้วยนะครับก็จะมี พนักงาน พนักงานหล่อๆหลายคนเลยครับในร้านนี้ ที่พนักงาน service บริการ service ดีเลย
เปิดเจอเจอกันนะครับ
ครับผมเจอกันนะครับเจอกันนะครับ